พัดเลย
อ้าว ทำไมต้องว่ากันขนาดนี้ครับ
ลุงสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เรื่องมึงใช้9,000มาตอนไหน
ไม่ได้ใช้ครับลุง
ใช่เลยอ๋อไม่ได้ใช้ Intel
ไอ9 73ครับลุง
อ๋อเมื่อไหร่จะเปลี่ยนนะ
พี่ตีพร้อมชา
เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับลุง เปลี่ยนครับ
ของดีต้องเปลี่ยนนะบอกเลย
อันนี้
ได้ครับลุง
Intel อย่าง
ใครเล่นปืนอ่ะเล่นให้หน่อยดิปืนอ่ะ
จริงครับลุงผมพูดตรงๆครับผมเอพีไม่เท่าลุงเลยครับ
ใครเล่น
ผมวิ่งอยู่100เดียวเองครับลุง
โอ้อย่างน้อยติ๋มแตก ชิโร่ชิโร่
เฮ้ยลุงเยอะไปนะ
ไม้ลั่นจัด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  ไม้ลั่นจัดไม้ลั่นจัด ไม้ลั่นบอกเลยลั่นแบบลั่นหมดอ่ะลั่นหมดอ่ะ FPS 200อ่ะ FPS 300อ่ะ FPS 300อ่ะ
ครับลุง
300อ่ะ300 400อ่ะ400อ่ะ500อ่ะ600อ่ะ600อ่ะ600กว่า ลั่นมากอ่ะ ลั่นแบบลั่นอ่ะลั่นอ่ะ ไม่ล้มในไฟอ่ะไม่เคยล้มในไฟอ่ะหัวไม่เคยแตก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 อ่ะ หัวไม่เคยแตกอ่ะแล้วแตกอ่ะแล้วแตกอ่ะแล้วหัวไม่เคยแตกอ่ะหัวไม่เคยแตกอ่ะแล้วลั่นแบบ ลั่นมากอ่ะ
คนแรกอ่ะ
ไอ้ผมพี่แบงค์
ลั่นมากอ่ะ
ลุงรัวไปครับลุงรัวไปครับ
รัวแบบรัวแบบ รัวแบบ
รัวไปครับรัวครับรัวเรื่อยๆครับรัวเรื่อยๆครับลุง
คอมเอเพหกร้อยยังอยู่อยู่หรือเปล่า
รัวเรื่อยๆครับรัวเรื่อยๆครับรัวเรื่อยๆนะ
นี่ไง
ใครตื่นมารีวอล
เอพี101อ่ะ
รีวอลนะรีวอลด้วยนะเห็นตายรีวอลด้วยนะ
ตีครับโดนเพื่อนตีครับ
ตาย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  ชุบชิโร่หน่อยชุบชิโร่หน่อยนะ
เปลี่ยนมีดเยอะหน่อยพี่เปลี่ยนมีดเยอะหน่อยเปลี่ยนมีดเยอะหน่อย
เฮ้ยเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบมาดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบให้หน่อยดิเอาเหลือน้อยแล้วนะเปลี่ยนมีดให้หน่อยดิ สวยเวทน้อง
เปลี่ยนมีดหน่อยพี่เปลี่ยนมีดหน่อย
เปลี่ยนมีดให้หน่อยเปลี่ยนมีดให้หน่อยนะเปลี่ยนมีดให้หน่อยนะเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เอเพร้อยยังอยู่เลยเว้ยเอเพร้อยยังอยู่
ยังลั่นยังลั่นอ่ะมึงตายไปทีนึงแล้ว
โอ้ตีแตกแล้วเว้ยตีแตกแล้ว
เพื่อนตายนะเพื่อนตายนะชุบให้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 นะ
ตีแตก
เฮ้ยมีเพื่อนตายบ้ามีเพื่อนตายบ้าหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิ
พี่เป็นผมนี่ให้
โอ้เอเพร้อยตีแตกยับเลยเว้ย โอ้โหตีแตกยับเลยเอเพร้อยอ่ะ
โอ้โหเฮียคมจัดเลย เอา เดี๋ยวครับผมตามอยู่ข้างหลัง
ใช่ไหม
ผมทีมให้
ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยเหลือตรงนี้คนนึงเหลือตรงนี้คนนึงเปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีดให้หน่อยเด็เปลี่ยนมีดให้หน่อยเด็เปลี่ยนมีดให้หน่อยเด็ เปลี่ยนมีดหน่อยครับผมเปลี่ยนมีดหน่อยเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนมีดหน่อยเพื่อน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 เปลี่ยนมีดหน่อยเพื่อนเพื่อน
โอ้ยเหี้ยแบรี่ดับฝันกูไอ้จัด มีคนที่หยุดมึงกูได้คือมึงนั่นน่ะ ดูไม้เดียว สวนสนับ โอ้
ปล่อยลงเลยปล่อย
ลุงลั่นครับไอเพชรลั่นจัดครับลุง
โอ้
ปล่อยลง
ตายตาย
กูตาย
ลุงก็ตายขอโทษครับลุง
sorry ครับลุง
ไม่โดนแค่ทหาร
โอ้ยอย่างมันน่ะไอ้เหี้ยวงไฟอย่างมันน่ะไม่ตายเลยอ่ะไอ้เหี้ย
วิบาก
ลุงครับไอเพชรวิ่งเท่าไหร่ครับลุง
เดี๋ยวแป๊บ200 กว่า
เธอมีรถ
160 160
โอ้อย่างลื่นนะครับลุงถ้าอย่างนั้นนะครับ
ของมึงเท่าไหร่
ผมตอนนี้เหรอครับ
เออ
รถกูคันไหนอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ อ้าวเท่าไหร่เธอ กูประมาณ170 180อ่ะ
วิ่งอยู่100 เดียวครับ
ต่างกันเยอะนะ
หัวอกไอ้เก้าครับตอนนี้ครับหัวอกไอ้เก้าครับ100 เดียวครับลุง
รุ่นตะกี้นี่คลิกรัวๆเต๋
ไป
กูคลิกอย่างเดียวอ่ะ ไม่มีปั๊มยาหลบไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้นอ่ะตะกี้เนี่ย ไม่ตายไม่ตาย เพราะว่าคือ ที่เขาบอกกันมานะว่าถ้าสมมติ FPS แรงอ่ะกะเจอ FPS ต่ำอ่ะในวงไฟอ่ะ ยิ่งแหลก เขายิ่งตีเราไม่ตาย แล้วเรายิ่ง FPS มากกว่าเราตีเขาตาย ไม่เชื่อถ่ายเวทดูดิ ก็มึงมาจำไม่ได้หรอเมื่อก่อนเนี่ยที่กูแบบลั่นๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่าคอมเราแรงเว้ยเมื่อก่อนที่แบบว่ายุคนั้นอ่ะ
จำได้
ที่กูทำคอมใหม่ๆอ่ะ ที่กูเก่งอ่ะเพราะคอมกูแรงกว่าคนอื่นนะเพราะคนอื่นเขาไม่รู้ว่าคอมมันมีผล เดี๋ยวมีแฮปเปิดมึงก็สบายแล้ว กูนี่โคตรสบายอ่ะ บอกให้ สาขา
อยากมีเปิดแบบเดินไปได้เลยอ่ะ
ว่าน่าจะเดินไปได้นะเพราะว่าพี่เปาเขาไม่ได้เปิดในห้างแล้วมันเป็นข้อดีด้วยนะเว้ยข้อดีมากๆที่ไม่อยู่ในห้าง คือเราอ่ะเราไปการซื้อคอมอ่ะเราก็อยากเดินแค่ร้านนั้นร้านเดียวนึกภาพปะเราไม่อยากแบบเดินผ่านแบบคนเยอะๆอย่างเงี้ย แต่ที่ไอแฮปอ่ะ เขาเลือกสาขาที่แบบว่าคนมันก็เยอะแหละแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนห้างไงมันมีแบบ ของที่แบบ มันไม่ใช่ของอยู่ในห้างอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่กูอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเดินห้างไงเพราะของมันแพง
เอเพชก็รันฟันก็เหลือง
เอ้ยเอาพูดดีๆพูดดีๆหน่อย
ไอชิโร่มีค่าปะ
ครับพี่
พี่ตีพี่ตี
88 88
พี่ตี
อะไร
แต่ไม้พี่ยังลั่นเหมือนเดิมเลยนะครับพี่
398
ลั่นที่อะไรมันใช้ระดับเมื่อกี้นี้มันใช้ระดับไอ้สัตว์
ตะกี้มันใช้สนับแต่เถอะ
มันใช้ระดับไอ้เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษ ไม่ผมเคยเห็นคลิปเก่าๆครับครับลุงของพี่ตีครับที่เขาตีหน้าคุกที่เขาเก็บหมดเลยครับ16ครับลุง
อ๋อวันนั้นช็อตฟุกมีช็อตเดียวนอกนั้นช็อตอื่นมึงไม่เห็นแล้วมึงเห็นไหมล่ะมันมีช็อตเดียวช็อตนั้นอะ
ผมเห็นพี่ตีกับลุงเล่นเกมบอลกันยันเช้าใช่ไหมครับลุงผมว่าถ้าพี่ตีเขาจะเพิ่ม stat คือเขาต้องเปลี่ยนทรงผมนะครับ
เออว่ะจริงว่ะ
เขาต้องตัดผมใหม่ครับลุง
เออจริงว่ะเต
อยากเล่นเกมบอลยิบหายวันนี้มากูเนี่ยอยากเซิร์ชจัด แต่บอกเลยนะว่าไงเกมบอลเดี๋ยวก็ดับเพราะว่ามันละเกมมันมีมันขายเกมอะแม่งแพง
สู้ๆครับพี่
ไม่นะกูมองว่าถ้ามันทำให้ smooth มากกว่าเนี้ยในการเลี้ยงในการจับบอลหรือว่าอะไรเอ่ยอ่ะกูว่ามันทำได้นะเพราะว่ามันบอลคือมันเป็นสไตล์ที่เหมือนพวก PUBG หรือว่าอะไรไงเต๋กูว่าสนุกถ้าเล่นเป็นทีมนะแต่ถ้าเล่นคนเดียวกูไม่รู้ว่ะเล่นคนเดียวเหมือนแม่งเจอพวกห่วงบอลน่ะ
เข้ามานะพี่เข้ามานะ
เต มึงสนใจไหมล่ะบอกพี่เปาเลยซื้อแฟรนไชส์
เรื่อง
ซื้อแฟรนไชส์แฮป
เออ
เอาเปล่าแต่กูจะเปิด
เชียงรายร้านคอมแม่งเยอะ
ไม่กูจะคุยกับพี่เปาอยู่ว่ากูอาจจะเปิดในหมู่บ้านตัวเองเปิดในบ้านตัวเองเลยก็คือแบบคอมกูพังกูสามารถเปลี่ยนได้เลยไงเข้าใจปะกูว่าอยากคุยกับพี่เปาเรื่องนี้อยู่แต่ไม่รู้ว่าพี่เปาเกจะว่ายังไงอ่ะแบบผมขอซื้อสาขาเปิดในบ้านผมได้ไหมสาขาส่วนสาขาของผมเองอะไรประมาณเนี้ย
ตื่นมาเดินหยิบอ่ะ
เออตื่นมาเดินเจอเมาพังว่ะไอ้เชี่ยเดินไป
เร็ว
น้องเย็บ
พี่บอกว่าไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เพื่อนตายเพื่อนตายดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายดึงเพื่อนดิดึง
ละลานหน่อย
พี่ก๊อตพี่ผมตีให้
เอกช่วยพี่ได้
คือย้ายไปลุยในเอ้ยชุบเพื่อนไปข้างหน้าเพื่อนตายเยอะมากเพื่อนตายเยอะมากนั่นธนาคาร
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตาย
เขาตายเขาตายเขาตายเยอะชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิมีเพื่อนตายปะหาเพื่อนดิชุบตรงนี้ได้นะ นี้ว่าเรื่องหาเพื่อนนี้
เพื่อนอีกเนี่ย
กันนี้กันนี้กันนี้กันหน่อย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  กันหน่อยดิกันหน่อยดิกันหน่อยกันหน่อย
ไป ไป เฮ้ยไอ้ยอด ตายเลยเบ๊ตายเลย
โอเคสัตว์ไม้สตัน
ตาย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  กูชุบกูชุบ ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว เฮ้ยมันจะหมดแล้วมึงเปลี่ยนปืนนี้มันจะหมดแล้ว
มันขับเพื่อนตายนะ
ขอบปืนหน่อยดิมันจะหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วเล่นมีเลย
มีไปแรงลบหน่อยนะถ้า damage ไม่แรงลบหน่อยนะถ้า damage ไม่แรงลบหน่อยนะ damage ไม่แรงลบหน่อย ถ้า damage ไม่แรง
คม
ตายตาย
ผมมาพี่โลคมจัด
ถ้า damage ไม่แรงลบหน่อยนะพอดีพี่โอกาส
รีวอลเลยนะรีวอลเลยนะอย่าลืมรีวอลเลยนะ
ก่อหมดไอสัตว์ แม่งเล่นจนก่อหมดอ่ะ
เจ็บหนักเจ็บหนักป้องป้อง
เจ็บ
ยัดอยู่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 
สวยพี่ชิโร่สวยยัดสวย
ยัดอยู่ยัดอยู่ ตัวลำตัวลำตัวลำ
ลำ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 พี่ลำลำมากลำมากลำมากวงนี้ลำจัดวงนี้ลำจัด
ลงเสาลงเสา
มีเสียงอยู่อะยังไม่หมดอ่ะ
หรือหมด หรือหมดดง
ยาจะได้เก็บต่อ
เข้าเลยนะ
ที่ไหนต่อแค่ทหารต่อปะ
ที่
เอิร์ธ
ไม่น่าทันแล้วปะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เต๋ มึงคิดว่าในการซื้อคอมอ่ะมึงคิดว่าเวลาคนอื่นเข้าไปซื้ออ่ะคนทั่วไปมึงว่าเขาจะซื้อนานปะ
ก็นานนะถ้าเป็นคอมเครื่องแรกของเขาอะ
ใช่เหรอ
ได้
เข้าไปปืนหน่อยนะ
มันก็ประกอบตัดสินใจได้ยากเลยเพราะว่ามันคอมเครื่องแรกมันก็เอาไว้ชัวร์ทุกอย่าง จะงบจะอะไรอีก
จริงจริง แล้วของมึงอ่ะมึงคิดว่ามึงนานปะ
ไม่นานคอมเครื่องแรกประกอบเอง
ใช่หรอเอาดี
ใช่ซื้อทุกสิ้นส่วนแล้วมาทำเอง
เชี่ย แล้วเคยทำคอมพังปะ
ไม่เคยนะ เพราะว่าทำชัวร์ไง
กูอะอยากประกอบคอมเป็นบ้างนะเว้ยอยากกูเห็นเขาประกอบแล้วแบบไอ้เหี้ยมันทำยังไงวะมันเก่งอะ
ดูชัวร์แล้วก็เลยทำ
เฮ้ยตอนนี้ตี้ซ่อมท่อไหนแข็งสุดอ่ะฮัลโหล
หน้าปากดีเหี้ยนี่
ตีพี่ปะแข็งสุดตอนเนี้ย
เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวกูเอาปืนยิงแม่งไม่ให้มันเกิดเลยดิไม่ได้ไอ้เหี้ย
อ้อนระวังนะเว้ย
อาเต๋ สัตว์
พี่ตีเขาตีคุณภาพนะ
มึงว่าไงวะ
ได้เลย ใช้ปืนเขาเรียกว่าพวกใช้ปืนในการเล่นท่อเรียกสว่าง
มึงมีคอมแรกไอ้เต๋มึงมีคอมแรกตอนอายุเท่าไหร่
อ้าว อายุ20มั้ง ประมาณปี
โอ้
อย่าพี่
สอง
คิดถึงจะแล้วพี่ชายพี่เต๋
เชี่ยแก่อยู่นะ เยอะอยู่นะ
พี่ เต๋
อ๋อคอมเครื่องแรกเลยนะตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ป
ผมคิดถึงพี่เต๋ครับพี่
เออเออ
ห้าปหก
พี่เต๋พี่
คอมขาวอ่ะเครื่องแรก
โอ้บ้านมีตังค์นะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ 22,000
ครับอยากเล่นท่อกับพี่ตีจัง
บ้านมือมีตังค์แต่บ้านไม่มีเน็ตใช่ไหม
สมัยปห้าปหก
พี่
บ้านไม่มีเน็ตใช่ไหม
ยังไม่มีเน็ตตอนนั้นอะ
คิดถึงพี่ตีครับพี่ชาย
<laughs> ทรงเดียว
เดี๋ยว
มีแต่คอม
กูเลยเหี้ย
เราไปเล่นเกมหินด้วยกันนะครับพี่วันนี้พี่เต๋
เวลาลงเกมต้องไลฟ์เอาแผ่นมา
ซื้อแผ่น ซื้อแผ่นมา
ใช่
กูอ่ะใช่ป่ะกูไปเล่นร้านเกมใช่ไหมแล้วกูขอแม่
แล้วก็ลงเกม
ซื้อคอมให้หน่อยแม่กูว่าซื้อคอมมาให้กูกูดีใจเลยกูไปซื้อแผ่นเกมมาโหลดลงปุ๊บเล่นไม่ได้ไม่มีเน็ต เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอานิ้วไปจิ้มไอ้เอานิ้วไปโดนจอแล้วขาแบบขาเหยียบพื้นอยู่ไอ้เหี้ยไฟดูดไอ้สัส
สมัยก่อนเน็ตมันเท่าไหร่วะไอ้ติดพอรู้วะ
รั่วจัด เน็ต
สมัยก่อนนะสมัยก่อนเลยนะ
ก็ 600นี่แหละ600เนี่ยแหละราคา 600เนี่ย
โหอย่าง ใช่หรอแต่มันต้องมีโทรศัพท์บ้านด้วยนะ
แนบกับโทรศัพท์บ้าน